ครับผมพบกับช่อง Superjeew_vtg นะครับผมวันนี้มาเปิดกระสอบ Mix Army ป้ายส้มอีกลูกนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราเปิดแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับผมเนี่ยนะทุกคน เดี๋ยวมารอชมกันนะครับผม เป็นกระสอบ Mix Army ป้ายส้มนะทุกคนนี่ เดี๋ยวดูป้ายนี่นะครับผม Mix Army ป้ายส้มนะ เดี๋ยวมาดูกันทุกคน ตัวแรกทุกคนเป็นเสื้อยืดแขนสั้นนะทุกคนเป็นลายรถ ตอนผมเลือกกระสอบอะผมเห็น ลายส้มๆเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นรถหรือเปล่านะแต่เห็นเป็นลายส้มๆนี่เป็นเสื้อยืดแขนสั้นนี้นะทุกคน ขายไปแล้วด้วยทุกคนเนี่ย สภาพใหม่มากนะ10 10เลยตัวจริงสวยมาก อีกตัวนึงก็เป็นแขนสั้นเหมือนกัน ป้ายนี้ ทุกคนเดี๋ยวบอกก่อนลูกเนี้ยผมได้เสื้อยืดแขนสั้นหลายตัวเลยนะ เนี่ยเสื้อยืดแขนสั้นที่เป็นrealtreeนะครับผม แล้วด้านบนทุกคนที่เห็นสักประมาณครึ่งลูกนี่เสื้อทั้งนั้นนะทุกคน แต่ไอตัวที่เราแบบว่าจะขายได้เนี่ยมีไม่เยอะนะแต่ว่าออกเสื้อเยอะลูกนี้ออกเสื้อเยอะ กางเกงผมได้นิดเดียวเองครับผม สองลูกนี้ได้กางเกงนิดเดียวเองนะ อย่าดูไปเรื่อยๆนะครับผมนะดูไปเรื่อยๆดูเป็นแนวทางเหมือนเดิมว่าใครจะเปิดกระสอบ Mix Army ไม่ว่าป้ายไหนก็แล้วแต่เนี่ยดูมันออกประมาณไหนนะ ออกรวมๆกันแหละผมว่า อะไรที่เป็นลายทหารก็ออกมาหมดไอ้ตัวนี้สวยทุกคน เป็นเสื้อผู้หญิงเป็นมันซีโอนะตัวเนี้ยตัวนี้สวยมากขายไปแล้วด้วยนะ จริงๆถ้าผมไม่ขายเองน่าจะขายได้หลายบาทเหมือนกันนะตัวนี้ อันนี้เป็น under มั้งแต่เป็นลายทหารสีขาว เสื้อยืดแขนสั้น สวยๆเยอะอยู่ อันนี้ก็เป็นอะไรเหมือน sport bra นะ ออกแนวสายเดี่ยว sport bra ก็ออกหลายตัวนะครับผม แต่ก็พอขายได้นะจริงๆอ่ะผมตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะ ขายไม่ได้เราไม่มีลูกค้าไม่รู้จะขายใครแต่พอไปขายตลาดขายได้นะ มีรุ่นน้องผู้หญิงที่เขาขายเสื้อแนวผู้หญิงอ่ะ เขาก็เอาเสื้อแนวทหารไปขาย เพราะส่วนใหญ่เสื้อแนวทหารมันจะอยู่ในกระสอบพวก Mix Army พวกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไปอยู่ ในกระสอบแบบเสื้อผ้าผู้หญิงอะไรเนี่ยทุกคน เขาก็จะมาแบบขอแบ่งเราไป ขายได้อยู่ คิดว่าเหมือนจะขายไม่ได้ตอนเปิดมาไม่รู้ว่าจะขายใครเหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ขายได้เฉยเลย เนี่ย ดูกันไปเรื่อยๆนะครับผม ว่าวันนี้เราเปิดจะได้อะไรบ้างนะ สองลูกก็ถือพอได้เนี่ยทุกคนจริงๆผมขายจนทุนมันคืนมาแล้วนะก่อนมาลงคลิปเนี่ย แล้วก็เติมของใหม่ อะไรเงี้ยเติมเรื่อยๆนะครับผม ทุกคนออกเสื้อยืดเยอะด้านบนนี่เสื้อยืดหมดเลยนะทุกคนแต่ผมยังไม่กอตอนนี้นะให้ดูไปเรื่อยๆก่อนว่ามันออกเสื้อประมาณไหนนะครับผมดูไปเรื่อยๆนะ แขนกุดแขนสั้นลายทหารเสื้อแบบว่าเสื้อทีเชิ้ตเสื้อสายเดี่ยว เนี่ยทุกคน ออกหมด แต่มันก็ยังพอขายได้อยู่นะจริงๆเราอาจจะไปขายตัวสัก20 บาทอะไรเงี้ยน่าจะได้นะ อันนี้แขนสั้นอีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็ขายแล้วมั้งเนี่ย ในกล้องอาจจะแสงเยอะนะข้างบนมันเป็นไฟพอดีนะครับผมเนี่ยแต่ตัวเสื้อบางตัวใหม่นะอย่างตัวนี้ใหม่ทุกคนแต่แสงมันจะเยอะนะ เป็น realtree แขนสั้นนะครับผม ส่วนใหญ่คนชอบซื้อแขนสั้นนะแต่เดี๋ยวนี้แขนสั้นก็หายากเหมือนกันไม่ค่อยเปิดกระสอบที่เป็นแขนสั้น ก็ไม่ค่อยมีติดออกมาเท่าไหร่แล้วนะ เนี่ย อันนี้เสื้อแขนยาว เป็นลายทหาร สองลูกหลังนี้ผมเปิดได้แขนยาวที่เป็นลายทหารหลายตัวอยู่นะ อย่างนี้เราก็ขายได้60 80 100อะไรเงี้ยทุกคน อันนี้เป็นอะไร แขนสั้นอีกตัวหนึ่งเลยทุกคน เป็นงานป้าย นี่นะครับผม แขนสั้น realtree แขนสั้นนะคนถามบ่อยนะเสื้อยืดค่อนข้างจะขายง่ายหน่อยเพราะว่าบ้านเราประเทศไทยเมืองร้อนนะทุกคน จะไปใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดนี้ก็ ค่อนข้างขายได้ช้านะผมว่าแต่ถ้าคนซื้อเขาชอบหรือว่าเขาไปเที่ยวต่าง จังหวัดต่างประเทศเนี่ยเก็บไว้ใส่ได้เนี่ยเดี๋ยวผมขอกอตอนนี้ก่อนนะครับผม เนี่ยทุกคนดูไปเรื่อยแล้วกันนะ ก็ยังพอดูทันอยู่นะครับผม เนี่ยว่าได้เสื้ออะไรบ้าง ด้านบนครึ่งกระสอบแรกจะ ออกเยอะหน่อย ออกเสื้อยืดเยอะหน่อยทุกคน ขอกรอบสักประมาณนี้นะครับผมเพื่อจะได้ดูพอดูเรื่อง สำหรับคนที่ จะแบบ ดูเป็นแนวทางนะทุกคนนะ กางเกง กระสอบนี้กางเกงน้อยเนี่ย ได้เสื้อเยอะอยู่ อันนี้ก็เป็นเสื้อ แขนยาว แขนยาวแขนสั้นสายเดี่ยวเลยเต็มไปหมดเลยทุกคน sport bra กางเกงฟิตเนสที่ใส่ออกกำลังกายก็มีนะ ติดแบรนด์บ้างแต่ออกสภาพใหม่นะผมนะขายได้อยู่นะผมว่า ต้องหาลูกค้าหรือหาสถานที่ที่ เหมาะกับสินค้าเราทุกคนผมว่าน่าจะขายได้ราคาแต่ถ้าเราไปลงตลาดเนี่ยแบบ หลากหลายนะทุกคน มันค่อนข้างลูกค้าหลากหลายผมว่านะ ก็อาจจะขายไม่ค่อยได้ราคา กลายเป็นว่าเราต้องขายไว และสิ่งของที่เรามีบางอย่างมันก็ดีๆอยู่นะสภาพดีเนี่ยน่าจะขายได้สัก 80 100แต่บางทีเอาไปขาย20 30เนี่ยผมว่า เราอาจจะ ไม่กำไรนะเนี่ย แต่ผมไม่ได้กำไรพวกเสื้อยืดพวกอะไรเงี้ยเยอะ แล้วยังเหลือขายไปหมดแล้วนะแต่ยังเหลือตัวย่อยอยู่ ก็ยังพอได้อยู่นะครับผม ในสถานการณ์อย่างนี้นะ เนี่ยก็เปลี่ยนแนวจากเสื้อยืดมาเปิดอย่างนี้บ้างแต่ก่อนยังพอเดินซื้อกางเกงได้บ้างก็เลยไม่ค่อยได้เปิดเนี่ยกางเกงที่เป็นลายทหารจำป้ายขายงี้ก็ออกหลายตัวนะครับผม ขายได้ตัว100 150 180แล้วแต่ช่องทาง ผมว่าขายทั้งตลาดแล้วก็ออนไลน์นะทุกคนขายทั้งลงตลาดด้วยแล้วก็ออนไลน์ด้วย เพจประมูลด้วยอะไรแล้วหลายอย่างหลายช่องทางเหลือเกิน แต่หลักๆผมจะขึ้นช่องทางที่ลงไว้สินค้าไว้ให้นะครับผมเผื่อใครชอบก็แวะมาดูได้นะครับผมเดี๋ยวขึ้นช่องทางไว้ให้ นี่เลยกางเกง ไม่เป็นกางเกงนี่ทุกคน ลายดิจิตอลนะตัวเนี้ยลายดิจิตอล แต่เอวใหญ่นะครับผมเป็นลายดิจิตอลแต่เอวใหญ่ ขายาวอย่างนี้ก็น่าจะได้สัก200นะ200ได้อยู่ เพราะมันกระดุมมันขาดนะตัวเนี้ย แล้วก็ตัวนี้เสื้อทหารอากาศนะ น่าจะได้กระสอบละตัวนะที่ผมเปิดกระสอบละประมาณ1ตัวตอนนี้มี3ตัวแล้วเปิดไป3กระสอบ ขายได้อยู่ราคาหลักร้อย ไม่มีอาร์มติดมานะไม่มีอาร์มติดมา ขายได้ ผมสังเกตนะออกบ่อยนะคนอื่นเปิดก็ออกนะครับผม ออกในทั้งลูกอาร์มี่มิกออกอะไรหมดนะ ออกบ่อยอยู่ คนทำกระสอบน่าจะใส่มาให้ทุกลูกเลยนะลูกละตัวหรือลูก2ตัวแล้วแต่ เสื้อยืดเสื้ออะไรเต็มไปหมดนะทุกคนแต่ลูกเนี้ยเสื้อออกเยอะนะทุกคน ตอนไปเลือกกระสอบก็ไม่รู้จะเลือกอะไรก็เอา มันเยอะเลือกไม่ถูกทุกคนมองไม่เห็นด้วยเนี่ยมาละมันซีโอกสเวตเตอร์ hood นะ ตัวนี้ไซส์ M นะ สวยอยู่ครับตัวนี้สวยอยู่ อันนี้เป็นสเวตเตอร์ hood เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ซิปน่าจะเสียนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วเอาไว้ไหน ต้องดูอยู่ข้างล่างเปล่า เนี่ยตัวใหญ่ อันนี้เป็น คล้ายๆกับเอียมนะครับผมตัวเนี้ยเป็นคล้ายๆกับเอียมนะ เนี่ยเป็นเอียมเลยแต่เป็นผ้าบางๆเนี่ยตัวชุดค่อนข้างใหญ่อยู่ ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวมาดูไปเรื่อยๆนะครับผมนะ คลิปนี้ผมตัดให้เหลือสักประมาณ10นาทีหน่อยๆนะพอนะครับผมจะได้ดูได้เพราะว่าเปิดมา3ลูกแล้วผมก็จะตัดลงน้อยหน่อย แต่ออกไม่ค่อยเหมือนกันนะ3ลูกเนี่ยทุกคน บางตัวก็ได้บางลูกก็ได้เชิ้ตบางลูกก็ได้กางเกงเยอะ บางลูกก็ได้เสื้อเยอะ แล้วแต่นะทุกคน แล้วแต่จะใส่มาให้เลยนะครับผม Making จริง ไม่ค่อยมีแบบว่ามาตรฐานตายตัวนะไม่ค่อยเหมือนกระสอบเสื้อยืดผมว่าตัวนี้ทุกคนมาแล้วเป็นสเวตเตอร์ hood นะครับผมนี่นะ ตัวนี้เป็นงานเก่าด้วยตัวนี้ตัวจริงสวยมาก น่าจะไซส์ XL นะครับผมจำไม่ผิดตัวนี้ ผ้าหนาแบบว่าแจ็คเก็ตสวยๆเลยเนี่ยสเวตเตอร์ hood ใหญ่ๆแล้วก็ติดกันเลยเป็น แจ็คเก็ตเป็นงานเก่านะครับผมป้ายนิคอน น่าจะแค่2ตัวนะทุกคน รูปนี้ เนี่ยทุกคน ไซส์ดีด้วยนะส่วนใหญ่จะประมาณไซส์ใหญ่นะครับผมประมาณจะอกสัก 2X ครับทุกคน จะประมาณ 2X ทั้ง2ตัวเลย เนี่ย เป็นลายป่าไม้นะครับผมเป็นงานเก่า กางเกงวอร์ม กางเกงวอร์มกางเกงออกกำลังกายออกเยอะอยู่นะครับผมใครสายฟิตเนสนะหรือว่ามี ช่องทางที่ขายแนวฟิตเนสได้ก็เปิดป้ายนี้ได้อยู่นะ อันนี้เสื้อคล้ายๆกับเสื้อบาสนะผมว่าแต่ตัวนี้ใส่ได้2ด้านนะครับผม อันนี้อะไรเอ่ยกางเกง สังเกต เสื้อผ้าที่ผมวางไว้นะพิงตู้เย็นไว้เนี่ยทุกคน กองเบอร์เริ่มนี่มีแต่เสื้อนะฝั่งนี้ผมจะวางเสื้อไว้เนี่ย เสื้อไปค่อนข้างเกินครึ่งลูกละ เดี๋ยวเราต้องมานั่งแยกตอนหลังอันนี้มาละเป็นเสื้อนะคล้ายๆเสื้อด้านในนะเป็นแบบเหมือน sport bra ผมก็จะแยกไว้กับที่เป็นกางเกงแบบขายกับพวกฟิตเนสนะทุกคน sport bra กางเกงขาสั้นอะไรผู้หญิงมีหมดนะ ก็ขายได้อยู่นะทุกคน แต่ต้องหาแหล่งหาสถานที่หรือว่า ต้องรู้จักคนที่ออกกำลังกายเนี่ยผมว่าน่าจะขายได้อยู่ เพราะเราขายไม่แพงหลักสิบอ่ะมันได้อยู่นะผมว่า บางตัวสภาพดีๆแต่เขาจะชอบของมือสองหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องนึงนะทุกคนแต่ผมว่าราคาเนี่ยไม่เกิน100น่าจะขายได้อยู่นะครับ บางอันเป็นแบรนด์กีฬาดังๆอันนี้อะไร เสื้อยืดเหรอ เสื้อยืดคล้ายๆเสื้อผู้หญิงนะครับผม เนี่ยก็หมดแล้วนะทุกคนประมาณนี้นะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ